Happy New Year 2021 นะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้มาอะไรมากนะคะ แต่ว่าจะมาอวยพรในวันปีใหม่ พศ 2565 นะคะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ลืมเรื่องเก่าๆที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เรื่องไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บมาคิดนะคะ ทุกคน แล้วก็วันใหม่แล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ ทุกคน ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกคน แล้วก็อายุยืนยาวนะคะ ไม่มีโรคไม่มีภัยไม่ไข้เจ็บ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ เรารักใครก็ขอให้เรา เรารักใครก็ขอให้เขารักด้วยนะคะ ทุกคน ไม่ได้รักแต่ฝ่ายเดียวเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 1 มกราคม พศ 2565 แล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เป็นวันปีใหม่นะคะ ทุกคน แล้วก็นิ่งเขาดาวด้วยนะคะ ทุกคน เมื่อวานนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนก็ออกมาจุดพลุนะคะ ก็เดี๋ยวสามารถไปดูได้ใน TikTok นะคะ ทุกคน ใน TikTok นิ้งก็จะถ่ายแบบจุดพลุอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ไปติดตามนิ้งได้ใน TikTok นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ description box นะคะ ก็มาบอกแค่นี้นะคะ ทุกคน ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ